ธรรมชาติบำบัดเนี่ยมันไม่ได้เป็นการมองเราแค่เรื่องของร่างกายของเด็กคนหนึ่งที่เติบโตขึ้นเท่านั้น เราพบว่าช่วงที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อตรงนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ช่วง วัย 7-14 หรือ 14-21 เท่านั้น แต่หากมีความสะดุดเกิดขึ้นในชีวิตของเด็กในช่วงวัยนั้นเนี่ยไปส่งผลต่อสุขภาพของเขาในบั้นปลายนะเช่นตั้งแต่ช่วง 42 ถึง 49 นะฮะอาจจะบ่งบอกว่าคุณมีปัญหาเรื่องของรูมาตอยด์เกิดขึ้น ถ้าเราสืบย้อนไปดีๆ อาจจะเป็นผลมาจากการศึกษา ที่ไม่สอดคล้องกับการเติบโตที่ว่านี้ ในมุมมองนี้ถ้าเราย้อนกลับไปในเชิงเรียกว่าชีวประวัติหรือ biography เราก็จะพบว่าอ๋ออาจจะเป็นช่วง 7-14 พ่อแม่แยกทางกันไหม หรือว่าเกิดการย้ายถิ่นฐาน การที่เราเจอคนเป็นอัลไซเมอร์มากขึ้นทำไมมันเกิดขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆ ในมุมมองของการแพทย์องค์รวมบอกว่าอ๋อเพราะเราเอาเด็กวัย0-7 ปีไปเร่งเรียน อัดความรู้จนสมองมันอ่อนล้าตั้งแต่วัยเด็กอะ ดังนั้นเนี่ยในเครือข่ายของเราจึงกลายเป็นเครือข่ายของคุณครูและหมอที่อยากจะสร้างการศึกษา ที่มัน healthy ที่มันเอื้อต่อสุขภาพของเขาในระยะยาว